เฮ้ย อุ้ยอ้วอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย วันที่สองของการเล่น Pets Go ไม่ใช่วันที่สองหรอกอย่างวันแรกอยู่เลยผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับแล้วผมมาอัดต่อเลยนะฮะเปิดเสียงเกมเบาๆแล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวคราวที่เดี๋ยวเปิดสามไม่ครั้งที่แล้วเปิดสามหลอดหูแทบแตกเพราะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เหลือหลอดเดียวพอลิ้นพันนิดหนึ่งเพิ่งลงคลิปไปโอ้โหไปสักประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงได้แล้วนะครับมีคนส่งมาให้แล้วนะครับผมขอบคุณมากเลยโอ้ ห้าแสนเลยเหรอขอบคุณครับอุ้ยสองแสนขอบคุณนะขอบคุณมากเลยนะครับหกแสนสอง สี่แสนครับแปดหมื่นนะฮะแล้วก็มีคนนึงส่งมาให้ถึงเจ็ดล้านเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเคลมให้หมดชื่อก็ขึ้นอยู่ตามนี้เลยขอบคุณนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำยาพวกนี้อยู่นะซึ่งคิดว่าจะมาเปิดใช้ดูกันนะครับเป็นน้ำยาที่หมุนลูกเต่านะเอาไว้หมุนลูกเต่านะครับเดี๋ยวลงก่อนหาตำแหน่งเปิดดีๆแป๊บหนึ่งเออแล้วผมอยากบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทันใดที่ผมลงคลิปก็คือผมได้ตัวนี้มานะครับห้าแสนเอ้ยไม่ใช่ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะฮะลงคลิปปุ๊บได้เลย Blessing Dice ว่ะอ่าแล้วก็เป็น Rainbow ถ้ากดคู่พร้อมกันนี่มันจะเป็นไงมี Blessing หนึ่งอัน Rainbow หนึ่งอันไหนลองกด อุ้ยอ๋อมันเป็น Blessing ก่อนเหรอเอาแล้ว Rainbow หายไปเลยก็คือเอาอุ้ยอุ้ย relic relic เก็บแหมมาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้จ้าปั๊บ Blessing งั้นผมลองกินแค่ Blessing อย่างเดียว อุ้ย สี่หมื่นสี่เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม sol's rng หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับหลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลยเลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับแล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มีพร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พังอีอี กล่องสุ่มซองจินอูมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รหัสเลยราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ได้มาเป็นรหัสเลย ถ้าเกิดว่าสนใจกันล่ะก็ก็ไปซื้อกันได้เลยที่ ดี ซี Shop มีไก่เพชรไก่เวล เริ่มต้น สิบห้า บาท รวมถึงตัวรับอัปเดตใหม่ทุกตัว มีบริการหลากหลายให้เลือกใช้งานกัน เช่นเพชรแบบเทรดเข้าตัวขายได้เลย เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาเว็บ ดี ซี Shop ได้เลยนะครับ ของเขาดีจริงต้อง ดี ซี Shop เท่านั้นนะ Blessing ขวด อุ้ย หมื่นเจ็ดว่ะ มีตังอยู่ สี่สิบหก ล้านนะครับ คิดว่าจะอัปเกรดนะ แต่ว่ามันมีอันนึงที่ผมค่อนข้างอยากจะได้ตอนนี้ก็คือไข่ใบใหม่นะครับ ซึ่งมัน สามร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะ ผมมองว่ามันยังแพงเกินไป เพราะฉะนั้นเราเอาเพชร equip ก่อน เราจะได้สัตว์เลี้ยงใส่เพิ่มได้อีกหนึ่ง อันนี้เป็น Bounty Reward นะครับ ก็คือนักล่าหัวนะฮะ ซึ่งถ้าเราสุ่มได้สัตว์เลี้ยงตามที่มันกำหนดไว้ป้ายจับประกาศอันนี้นะครับ มันก็จะให้รางวัลเรานั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นอัปเกรดที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่าสัตว์ที่โดนไหม ตาเป็นค่าหัวเนี่ยมันจะมีโอกาสหาง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอู้แล้วตอนนี้มันหมายตาตัวอะไรอยู่เนี่ยมันหมายตาแบบเนี่ยสี่ล้านอย่างเงี้ยเก้าล้านห้าออกง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีเลยนะน่าสนใจมากครับอัปเกรดนี้อีกอย่างนึงที่ผมยังไม่ค่อยเคลียร์เลยก็คือ potion นะครับยังค่อนข้างเหลืออีกเยอะอยู่นะเนี่ยค็อกเทลห้าสิบล้านโอ้เพราะฉะนั้นเราเอาเอาอันไข่ก่อนแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะจ๊ะเพิ่งเห็นว่ามี golden dice อยู่ตั้งยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าขวดกินเลยแล้วกันโหยี่สิบห้าขวดว่ะอ่ะกินไปสุ่มไปแล้วก็ทุบกล่องไปน่าจะเกลือนะทรงนี้ไม่น่ามีอะไรดีเท่าไหร่อู้อู้ได้ของเยอะมากเลยครับตีกล่องใหญ่ทีหนึ่งเบิ่มๆเลยหมดครับขอไปฟาร์มก่อนอุ้ยลืมว่าอันนี้มันแค่ยี่สิบสามล้านเราก็ซื้อไปก่อนเลยละกันนะครับฝั่งขวาบนนี่ตันและในส่วนของการล่าค่าหัวยังมี shiny เพชรที่เราต้องหาเอ่อก่อนจะไปขายใบใหม่เราต้องไป shiny เพชรก่อนได้เลยตอนนี้ผมสุ่มไป แปดพันสองร้อย นะครับก็ใช้ได้อยู่นะอาจจะเป็นเพราะเราเติมโชคไปหรือเปล่าวะ เราเหมา game pass เลยดิอันนี้อาจจะเป็นผลของเงินตราอุ้ยเมื่อกี้ผมได้แสนสองมานะครับอ๋อมันคือตัวนี้นะครับนี่มันคือตัวนี้เลยที่ได้มาเมื่อกี้มีคนส่งของขวัญมาอีกแล้วไหนอุ้ย Cyborg Dragon อุ้ยเพชรหมื่นหนึ่งเลยขอบคุณครับว้าเจ็ดแสนขอบคุณครับ Rich Cat โอ้โหขอบคุณมากรับให้หมดขอบคุณทุกแรงบันดาลใจรายชื่อขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับขอบคุณนะมีของขวัญแอบมาอีกนิดนึงขอขอขอดูอีกนิดนึงนะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยขอบคุณนะครับผมเคลมเลยนะฮะแล้วก็ดูประวัติไม่ขอบคุณนะครับพัชระ อุ้ยเขาส่งมาให้อีกตัว หนึ่งจุดสามห้า เอ็ม ขอบคุณนะจ๊ะพอละเดี๋ยวไปดูใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้รับเยอะเกินไปละโอ้ยโอ้ยอ้า อ้าย โอ้ห้าล้านอีกแล้วอุ้ยขนลุกเลยโอ้โห อยู่ดีๆก็โผล่มาไม่ให้วีไม่ให้แววไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงห้าล้านว่ะคุณดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้จะมีอะไรมากกว่าห้าล้านไหมไปรอลุ้นนะครับรอลุ้นผมพร้อมอัปเกรด shiny เพชร หนึ่งร้อย เอ็ม ครับมีโอกาสหนึ่งในหนึ่งร้อยที่จะได้ shiny นะครับผมแล้วก็อันนี้มันจะเอฟเฟกสำหรับ huge เท่านั้นนะครับผมก็คือต้องตัวใหญ่ออกและก็หนึ่งในหนึ่งร้อยของตัวใหญ่อีกทีหนึ่งมันจะมีโอกาสได้ shiny ตัวใหญ่นะครับก็ซื้อเก็บไว้ก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะส่วนอันนี้ครับก็จะเพิ่ม shiny นะครับเพิ่มความหาง่ายนะครับจากหนึ่งทับหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งทับเก้าสิบนะครับก็จะหาง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะเพิ่ม odds อะเออภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะซึ่งอันนี้มัน ห้าร้อย เอ็ม เลยนะผมเก็บ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ไปปลดล็อกไอ้ไข่หมานี่ก่อนนะครับไข่ไข่หมาพูดพูดแล้วมันดูเดี๋ยวนิดๆหน่อยๆก็เอามาลงที่ potion ละกันอุ้ยเริ่มเรื่องเสียงเกมว่ะ sorry ครับตอนนี้ผมมาโลกซื้อขายนะครับเนื่องจากว่าผมจะมาเก็บ shiny relic นะครับผมนี่เลยฮะซึ่งมันจะเพิ่มโชคถาวรนะโคตรดีก็เดี๋ยวเก็บให้ครบห้าสิบอันแป๊บอุ้ยมันเขาจะ reset วันแล้วนะครับนี่เพิ่งห้าโมงเองนะแต่ว่าเขา reset แล้วนะครับก็สุ่มไปเลยคูเอ่อคูณร้อยนะครับ อ๋อ แค่แค่เนี้ยเศร้าจังมาอันนี้น่าจะครบอันที่ห้าสิบนะครับซึ่งเอ่อเหมือนผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อนไหมมันถึงจะน่าจะเก็บได้นะครับอ่าเรียบร้อยห้าสิบอันนะครับก็จะเพิ่มโชคถาวรเต็มที่แล้วมา คุณผู้ชมครับคือผมแอบไปงีบมาคุณผู้ชมดูตังค์ผมตอนนี้ <laughs> ว้าวเก็บได้อย่างเยอะก็เดี๋ยวผมจะไปสุ่มทำ quest นะครับเปิดตู้อันนี้กันเฮ้ยลืมเปิดเสียงเกม มาครับอัปเกรดเรามาอัปเกรดกันดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปในส่วนของไข่กันก่อนนะครับ Luckier มันจะเป็นไข่อันนี้เลยนะฮะที่เราต้องการ Dog Egg นะครับผมอันนี้มันเท่าไหร่นะห้าร้อยล้านวิ shiny เหรอเราเอาไข่ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไข่มันตันที่ Mushroom Egg ซึ่ง เก้าเก้าเก้า เอ็ม นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปอัพไอ้นี่ก่อนแล้วกัน potion นี่ตรงนี้เลยนะฮะ tier เจ็ด potion tier เจ็ด coin potion อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ค็อกเทลอัพไป Better Cocktail Lucky Second Chance นี่คืออะไร อ๋อ Instant Potion จะมีโอกาสใช้ได้อีกรอบหนึ่งก็คือยาที่ใช้ได้รอบเดียวเนี่ยมันจะใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับยาพวกที่ชื่อตระกูล Instant นะฮะอ่าอันนี้ก็เพิ่มโอกาสที่จะใช้ได้อีกรอบโอเค มา potion เราค่อนข้างจะเต็มอิ่มแล้วปะเหลือตู้นิดนึงครับอ่ะซื้อไปให้หมดเลยเต็มเลยไหมเหลือ merchant ครับตรงนี้ อ่ะซื้อซื้อ ซื้อให้หมด โอ้ย อือหือ อิ่มอิ่มว่ะตัดแล้วบ้านในส่วนของ potion ตรงนี้อู้ตัดแล้ว leveling ตันแล้ว boost นี่ยังไม่ตันเหลืออะไรเนี่ยเหลืออ๋อน่าจะเป็น hoverboard ผมจำได้ว่าในนี้เนี่ยอืมนี่มี flying gift อยู่นะครับก็จริงๆมันยังไม่จำเป็นแต่ว่าก็ปลดปลดไปให้มันครบๆก็ได้นะ อุ้ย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 โอเคต่อไปที่เราต้องหานั้นก็คือไข่ mushroom egg นะครับแล้วก็ glimmering ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลากลับไปฟาร์มต่ออุ้ยอัพ flying gift มา โอ้ก็ดีอยู่นะเนี่ย อ๋อมันยิงให้เองเลยเหรอไม่ใช่ได้เลยใช้ได้เลย เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ก็เดี๋ยวผมฟาร์มต่อนะครับโอ้ยเจ็ดแสนนั่งดูคลิปฝรั่งอยู่ <laughs> เจ็ดแสนออก โอ้ตอนนี้มากสุดตัวที่ห้าเราเป็นเจ็ดแสนห้าว่ะคุณดูนะครับอุ้ยเราได้อันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้ยผมได้เหรอผมน่าจะได้บ้างอันนี้ลืมดูครับทำภารกิจกินอาหารสามสิบห้ากินผลไม้แต่ผมอิ่มผลไม้อยู่หรือเปล่าเนี่ยผมน่าจะอัดไปเต็มที่เลยนะเมื่อกี้โอเคน่าจะต้องรอให้ผลไม้มันหมดฤทธิ์ว่ะโอ้กินเยอะไปก็ไม่ดีเหรอเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยผมมีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือปลดล็อกอัปเกรดให้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็เก็บเวลให้ถึงสามร้อยป่ะนี่ฮะเขาบอกว่าถ้าเวลสามร้อยเนี่ย มันจะสามารถ rebirth ได้นะครับสองเอ๊ะเท่าไหร่วะอ๋อสองร้อยเหรอ ผมมองเป็น สามร้อย ได้ไงวะเนี่ย ก็เก็บให้ถึงครับ เราจะได้ rebirth กลับไปเวลหนึ่งกันนะครับผมแล้วเขาบอกว่าจะได้รางวัลเนี่ยเยอะมากๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้สิทธิพิเศษคูณถาวรอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะเรามุ่งไปเน้นที่ไข่กันก่อน Mushroom Egg นะครับ เก้าเก้าเก้า เอ็ม แล้วก็ค่อยมาปลดอันนี้นะครับ โอ้ย โอ้ โอ้ มารัวๆว่ะ คนดู พออยู่หน้าจอแล้วมันมา หรือว่าตอนไม่อยู่มันก็มาแต่ผมไม่อยู่ไม่รู้หรือเปล่าวะ อุ้ย เท่านี้ทีมเราก็หลักล้านครบแล้วนะครับ อุ้ยสุดยอดสุดยอด เอาว่าผมจะกดน้ำยาเปิดไว้ ซึ่ง คือตอนนี้เนี่ย ตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันหลัก หนึ่งพัน ล้านขึ้นเลยใช่ไหม one billion ก็เดี๋ยวผมจะกดแบบโชคเต็มๆนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันกดได้อะไรกี่อย่างนะ ก็เออเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนนะครับ เราสุ่มให้มันเป็น Golden Dice ได้ไหม ถ้าผมผสม Golden Dice ธรรมชาติกับ rainbow เนี่ย มันจะเป็นครึ่ง rainbow ครึ่ง golden ไหม อ่า ตอนนี้เป็น Golden Dice อยู่นะครับ ผมลองกด rainbow ดู อุ้ย ผสมว่า แต่จริงๆ Golden Dice เราก็มีเยอะก็ใช้ใช้ไปก็ได้นะครับ เราใช้ Instant สาม นะฮะ ไป เราไม่มี Blessing อะดิ Blessing นี่มันหาไงวะ Blessing Dice ต้องใช้ Rainbow Fruit โอ้โห แล้วผมเพิ่งใช้ Rainbow Fruit craft ไปหมดเลย หาย เอ้ย เรา craft ได้หรือเปล่า อ่า นี่ไง อันเนี้ย craft Rainbow ไปนะครับอ๋อต้องเป็นใช้นี่ด้วยเหรอ เพิ่งกินไปหมดเลย โอเค ผม craft มาแล้วนะครับ เดี๋ยว craft luck potion เพิ่มแป๊บ luck potion เราพอไหม ผมว่าน่าจะหมดก่อนว่ะ หมดแล้วจริงด้วย อุ้ยอันนี้เยอะมาก ได้อีกสามขวดว่ะ โอ้โห โอเค น่าจะหมดแล้วว่ะ luck potion สามทำเพิ่มได้ อ่ะทำเพิ่มเลย instant มา blessing อุ้ย ดูลูกเต่าดิ โคตรเท่ กดเลยนะปั๊บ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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยสิบล้าน yes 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 มาว่ะคนดูสิบล้านว่ะ อุ้ยเขาจุดพลุให้เราด้วยว่ะ โอ้ อุ้ยไหนดูตัวหน่อยดิ อุ้ยน่ารักอยู่นะสิบล้านครับอู้เขาจุดพลุให้ ว้าว ไป อีกสักขวดไป เรากินพร้อม instant สองได้ไหมเอากินได้ด้วยเหรอ กินค็อกเทลไปด้วยนะครับ rainbow แล้วก็ golden ครับ อุ้ย สีผสมกันอย่างสวย ไป สักขวด เฮิบเฮิบโอ้โหเจ็ดหมื่นห้าว่ะคราวนี้โคตรเกลืออุ้ยแต่ว่าได้สิบล้านมานี่เอาอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะเรามี instant สาม blessing นะครับอ่า golden rainbow rainbow เราหมด เรา craft rainbow ได้ไหม instant หนึ่งด้วย อ่ะไป lucky potion ห้าไปขวด instant หนึ่งเอ้ย ไม่ใช่เราทำอะไรนะ rainbow เออ นี่ อ่ะได้ขวดหนึ่งครับ ใช้เลย มา อีกสักรอบ เฮ้ยมาหน่อยไหม มาหน่อยไหมโอ้โหเจ็ดหมื่นห้าอีกแล้วว่ะ คือหมดแล้วเหรอโชค โชคเราหมดแล้วปะใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับสิบล้านมาสิบล้านออก เดี๋ยวเก็บอ่าเหรียญแล้วก็ฟาร์มเวลกันต่อครับ อยากให้ได้สองร้อยว่ะ โอเค ดูตังค์ผมสิครับ เก้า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  M เป็นที่เรียบร้อยว่ะ คือตอนเนี้ยผมว่าทุกอย่างมันเริ่มจะ make sense มาตรงนี้แหละครับ คือผมคิดว่าเอ่อเวลจะเพิ่มขึ้นเยอะต่อเมื่อเราได้สัตว์เลี้ยง rare ๆใช่ไหม ซึ่งก็ไอที่ทำให้สุ่มได้ไวขึ้น อันนี้ก็เท่ากับ เอ็กซ์ พี มากขึ้นนะครับ ยิ่งมีโชคเยอะยิ่งเท่ากับ เอ็กซ์ พี มากนะครับ ก็เท่าที่ผมคิดไว้ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ลายาเราค่อนข้างจะหมดแล้วนะฮะ เผาผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่พอจะทำได้ตอนนี้คือเราไม่มี Instant Luck ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูแป๊บ shop อันนี้ยังไม่ refresh นะครับ อีก สาม นาทีเหรอ Merchant ล่ะ Merchant ก็อีก สาม นาทีเนี่ย คือ Blessing Dice ก็คือใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนได้ Blessing Dice เนี่ยผมกะจะผสมยาโชคและกดไปทีเดียว แต่ตอนนี้เราขออัพไปก่อนนะครับ ไข่ที่ดีขึ้นก็เท่ากับ เอ็กซ์ พี มากขึ้น เพราะเราจะได้ตัวดีขึ้นนะครับหนึ่งทับสิบ better แปะโอ้โห ตังกลับมาเลยนึง <laughs> เหลือให้แค่นี้ เอ่อ ที่เหลือก็คืออัพทุกอย่างนะครับ อันนี้ ห้าร้อย เอ็ม ใช่ไหม ห้าร้อย เอ็ม แล้วก็มีอะไรอีกนะ บูธนี้ก็ยังไม่ครบนะครับ บูธ potion เหลืออีกนิดนึง อ่า potion อ๋อ potion หมดแล้ว เหลือ merchant ปะเอาหมดนี่ เหลืออะไรวะ อ๋อ ดูผิดมันครบแล้วนี่หว่า potion ก็น่าจะเหลือแค่ hoverboard นะครับ ซึ่งมันยังไม่ได้จำเป็นมากก็เก็บไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่า rebirth แล้วไอ้พวกอัพพวกนี้จะหายไหม ผมคิดว่าอาจจะหายหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มีในส่วนของ trading ที่ยังอัพไม่ครบนะฮะ เออ ไป เดี๋ยวเก็บอัพห้าร้อยล้านก่อน แล้วค่อยอัพที่เหลือ โอ้ย โอ้ย ไอ้ เฮ้ย ไป มันเป็นลูกเต๋า blessing แบบปกติเลยนะครับ คือเมื่อกี้มันครบไอ้นี่พอดีเว้ย ผมก็จะกดพร้อมน้ำยาหาน้ำยามากด แต่ว่าไม่ต้องหาน้ำยาว่ะ อ๋อ มันเป็นอันเดียวกับไอ อีกอันนึงคนที่เคยมีคนให้มา มันลิ้นลิ้นพันไปหมดแล้ว อุ้ย เอาเรื่องจัดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเกม คือถ้า blessing ครั้งหน้ามาเนี่ย ผมอยากที่จะหา อุ้ยเนี่ย เห็นป่ะเมื่อกี้มันสุ่มได้เจ็ดล้านเวลมันอัพเลยนะครับ คือผมพยายามที่จะหาน้ำยานี้มากดคู่กับ blessing นะครับ แล้วก็ผสมลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าลุงนะฮะ ลูกเต๋าแบบเท่ๆอ่ะ คือตอนนี้เราขาด rainbow dice ว่ะ ก็น่าจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ไป อุ้ย มีคนเพิ่งได้ตัวใหญ่ อุ้ยสามตัวกันเลยเหรอ โห เอาเรื่องจัดเลยว่ะ อยากได้บ้างว่ะ อยากเป็นหนึ่งในนั้นบ้างอ่ะ คุณผู้ชมผมเพิ่งเห็นสายบนนี่ครับ มันบอกด้วยนะว่าอ่าใคร roll ได้ที่ประเทศไหนนะครับ มีคนได้ตัวใหญ่ที่ไทยเว้ย คนไทยว่ะคนเอาเรื่องครับ อยากเป็นหนึ่งในนั้นบ้าง ก็เดี๋ยวเรากดอันนี้ให้เป็นลูกเต๋าอันนั้นก่อนนะ นี่ครับ เป็นลูกเต๋า blessing อีกแล้ว เราก็จะกดเอ่อ rainbow ครับ แล้วก็กด go นี่ครับผมเป็นลูกเต๋าแบบนี้ เราก็จะกดค็อกเทลไปด้วยนะอ่ามันน่าจะมีอยู่แล้วแต่ผมก็กดเพิ่มไป แล้ว instant luck สามไปอีกรอบ พร้อมไหมทุกคน ผมพร้อมแล้วไปครับ ขอร้องละ ขอร้องละ โอ้โห เกลือว่ะคราวนี้ไม่ได้ดีครับวันนี้ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไปสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ผมได้ครบห้าร้อยแล้วครับ ก็อัพเลยเชงครบแล้วว่ะ หน้านี้ luckier ครับ ต่อไปครับ เราก็จะอัพในส่วนของอะไรดี Boost Hoverboard ไหม นี่ฮะ Hoverboard เราอัพให้หมดเลย เอา skin นะครับ อืม แพงจังเฮีย โอ้ขาดอีกนิดเดียว ไป ฟาร์มต่อ แล้วเราจะได้ hoverboard มาเป็นขี่ได้เลยโอ้ อุ้ย เท่จัดใช้ได้เลย คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมกดไอ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์โชคอันนี้เนี่ย โดยที่ไม่กดลูกเต๋ามันจะมันจะเกลือไหมผมขอลองดูนะ ไป เฮ้ย อุ้ยอ้ว อู้อู้อู้ห้าล้านว่ะ โอ้โหแล้ว quest ผ่านเลย หรือว่าเราควรกดแยกกันวะ คุณดูคิดว่าไงครับ ลองเม้นมาดูได้นะ ผมคิดว่ากดแยกดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับ เรามีห้าล้านเหลือหนึ่งตัวเลยนะ ผมยังเหลืออัปเกรดใน trading ที่ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็ มาอัพก่อนละกันนะ อ๋อ mailbox มันต้องอัปเกรดด้วยหรอ ไม่งั้นมันตันเหรอเนี่ย แล้วก็ boost นะครับ อัพให้หมดเลย อ๋อ เกี่ยวกับ index ใช่ไหมอุ้ย สวยสวยสวย แล้วก็ boost นะครับ อัพไป อึบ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 เอาตังค์หมด อุ้ยเวลเราขึ้นมา ร้อยหกสิบสอง เลย เป็นเพราะเราอัปเกรดด้วยเหรอ ใช่ไหม หรือว่าเป็นเพราะเมื่อกี้ผมได้สัตว์เลี้ยงมา น่าจะเป็น อย่างเมื่อกี้มากกว่าหรือเปล่า จะเชงจะเชงครบแล้วว่ะ หน้าอันนี้ครับ สามสิบเอ็ดทับสามสิบเอ็ด ครับ ก็ขาดอะไรอีกหนอ หน้าอื่นก็ดูครบแล้วนะครับ น่าจะเหลือแค่ โอ้โหบอร์ดแล้วแหละใช่ไหมอ่ะ สิบห้า เอ็ม อุ้ยอันนี้ แปดสิบห้า เอ็ม แปดสิบห้า กับ สี่สิบห้า งั้นผมว่าเราต้องเก็บสัก สองร้อย เอ็ม ว่ะ จะเชงจะเชงหอ เก้าเก้าเก้า เอ็ม อีกแล้วเหรอ อันนี้ผมขาดเท่าไหร่ครับ อัปเกรด อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยเก้านับร้อยสิบ ผมขาดอีกแค่อันเดียวก็คือ hoverboard อันเมื่อกี้ ซึ่งต้องใช้ เก้าเก้าเก้า เอ็ม Oh my god โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนจะกำลังจะเสียสติเลยว่ะคุณดู ไม่เอาไม่ไม่บอกว่าเอาเลยนะ เดี๋ยวผมจะกดที่เผลอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันรู้เฮ้ยกดที่เผลอ เฮ้ย โอ้โหหมื่นสี่โง่ อุ้ยกองใหญ่มา กองใหญ่นี่ต้องได้เบิ่มๆเลยนะ ไหนจะได้สักแค่ไหนกันเชียว แตกแล้วครับ ไป โอ้สามสิบเจ็ด เอ็ม ลูกเต่าไฟ เอานะ เอ้ย ห้ามบอกว่าเอานะดิต้องกดเลย เอ้าแค่แค่นี้เองเหรอ ตอนนี้ผมมี quest หนึ่งในหนึ่งแสนนะครับ ก็คือต้องสุ่มให้ได้มากกว่าหนึ่งในหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็สุ่มให้ได้มากกว่าหนึ่งในหกแสนห้าซึ่งอาจจะเสร็จ quest ได้ในทันตา เพราะเรามี Instant Luck Potion ขั้นสาม กดมีอยู่สองขวดนะครับ ก็ ปั๊บเฮ้ย โอ้โหแปดหมื่นห้าเองโอ้โห อ๋ออันนี้มันต้องห้ารอบนี่หว่าหนึ่งในหนึ่งแสนเนี่ยมันแปดหมื่นห้าเองว่ะอีกขวดไปครับ โอ้ยแสนแสนสองว่ะอู้โชคโชคเริ่มไม่ค่อยมีอัปเกรดอันสุดท้ายว่ะทุกคนเชงเพกาซัส hoverboard ครบแล้วครับผมอัปเกรดทั้งหมดของเราสองร้อยเก้าสิบสี่ทับสองร้อยเก้าสิบสี่ละที่เหลือก็แค่เก็บเวลให้ถึงสองร้อยแล้วเราก็จะอ่า rebirth กันนะครับ ตอนนี้เวลหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็เก็บไปเรื่อยๆเลยละกัน